สบายจะ
สบายดีพ่อพี่น้องมาสุขุทุกคนเนาะ
สบายจะถุง
มื้อนี้มาเล่อยู่ อยู่น้ำทอดเนาะ นี่ไปมันเป็นแม่น้ำคลอง วันนี้มาได้ซื้อขนมปังมาเนี่ย สิมาเกลือปลาเนาะปลามันจะปลาเป็นปลาธรรมศาสตร์บ่มีไผเอามาปล่อยเนาะมาลองบางปลาปลามันสิหลายส่ำใดเนาะนี่เป็นเป็นขนมปังเนาะเป็นปลาธรรมศาสตร์ มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมีปลาหลายส่ำใดเนาะ เด้อๆ
สบาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สั่งถูกเลยนะพวกนั้นนี่
ปล่อยมันมาเกลือเด้อ ต้องขนมในรถ
ได้อะไรอย่าง
ขนมมาแต่หมู่อื่นก็บ่กิน แต่ขนมต้องซื้อในรถรถกับเขาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวสร้างติวก็
นี่ ผู้ใดอยากมาเกลือปูเกลือปลาเนาะอยู่หนองทอนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เป็นปลาธรรมชาติปลาแบบเขาบ่ได้มาปล่อยมันหยังหรอก
ฮะ
อนุรักษ์ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นอย่าง
นี่ปลาธรรมชาตินี่
เสียง
เลย เห็นบ่เห็นเป็นโตบ่ อืม
ทำมันลองเบิ่ง
เดี๋ยวเนาะ จะเป็นปลาปากเนาะปลาปากปลาตะพีปลาปากปลาเตียนเนาะ
มันลดลงเขาเจ๊จดให้จะดูเหงื่อผมว่า
อู้หลายเป็นหลายไปหมดนี่เว้ย นี่เห็นบ่
บ่เห็นค่ะ
เห็นบ่เห็นบ่ เด้ ซื้อมาทงหนึ่งหน่อยเนาะ นี่เอา เอา เป็นปลาธรรมศาสตร์เนาะมีพอได้มาปล่อยเนาะเป็นมันมาเองมันเนาะ
อืม อืม โอ้โห โอ้มันเด็ดแน่มันเห็นครั้งนะ
ไม่อยากเห็นเนาะ
โอ้ย
มันมืดเลย
เอาไฟมาใส่ใส่
เจ้าที่ให้ไฟ ไปไป
บ่เห็นฮอดปูฮอดปลา
โอ้มันมันได้ เขาอยากตัวลงไปกลางเครื่องมันกับ ไปวะ
มันบ่หันเข้ามา
ไปน้ำบาดนี่
ในบ้านบ่มี
นี่
อื้อ
โอ้แตกมากหยาบหยาบไปเลย
แห้งกินยังแห้ง ย่างยังไงคือเหรอ
นะ ปลาธรรมศาสตร์ได้นี่เด้อบ่ได้มาปล่อยได้นี่
กินเอายัง ฮะ
เอาน้ำแข็งเปื่อยไปยังหันแต่มันที่มันยากตรงหัน
เออเต็มเนาะหลายเลย แต่ก่อนมันหลายจังซี่แหละ นั่นฝากขายเด้อสิซื้อมาเด้อ ซื้อว่าอาหารเดี๋ยวว่า ได้สองได้สองหน่อยนี่ สองพัน ไปจบคลิป